คู่รองนะครับวันลุมพินีหนึ่งสามเจ็ดนะครับกุหลาบดำซ้ายอุกกาบาตสจเปียกอุทัยนะครับจะเจอกับปตทอภิชาติฟาร์มนะครับกุหลาบดำนะครับสามไฟล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะจอห์นดิดิเกอร์นะครับเฟอร์ซาซีเชคแล้วก็ฟิลิเป้โลโบเป็นไฟล่าสุดนะครับไฟที่เขาแพ้ล่าสุดเลยต้องย้อนกลับไปที่ชกวันลุมพินีหกเก้านะครับชกกับนาบิลอานานะครับไฟนั้นโดนนาบิลแทงเข่าน็อกไปเลยนะครับส่วนปตทนะครับปีนี้เขาชกมาแล้วสองไฟนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สามนะครับจะเจอกับกุหลาบดำนะครับไฟแรกนะครับปตทเปิดตัวแพ้เอลิสอับเดลาลีนะครับแม่วันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแล้วก็มาชนะอาเลซิโอบาลาเชต้านะครับชนะไปในวันลุมพินีหนึ่งสองหกที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเดินบทเดินเบียดนะครับไฟแรกที่เขาแพ้ก็แพ้ไม่น่าเกลียดนะครับเอาจริงก็ออกไหนก็ได้นะครับแต่ไฟนั้นปตทก็แพ้ไปนะครับไม่เป็นไรนะครับมาดูไฟนี้นะครับกุหลาบดำนะครับเป็นมวยหมัดนะครับมวยหมัดซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายต่อยหมัดเตะขานะครับมีต่อยหมัดเตะขาสลับไปนะครับไม่ชอบมวยเข่านะครับกุหลาบดำนี่มีจุดอ่อนคือไม่ชอบมวยเข่านะครับก็ดูที่เขาชกกับนาบิวนะครับก็พยายามห่มตีนะครับแก้ลูกเข่าโดนลำตัวไม่ค่อยดีนะครับไฟเสมาเพชรก็โดนต่อยลำตัวร่วงลงไปนะครับส่วนปตทก็มีความอึดความทนอยู่แล้วนะครับก็มาดูไฟนี้ว่ากุหลาบดำจะต่อยปตทล่วงไหมนะครับถ้าไม่นับไม่น็อกนี่เป็นงานยากของกุหลาบดำแน่นอนนะครับเพราะว่าปตทนี่ฝึกเข่ามาเลยนะครับพร้อมขย่มเดินลัดปั้มตีแน่นอนนะครับกุหลาบดำไม่ค่อยชอบมวยเข่านะครับแม่ดูแล้วไฟนี้ถ้าไม่นับไม่น็อกกุหลาบดำเหนื่อยปตทไฟนี้ก็ซ้อมเวนัมนะครับได้เมดีซาตูสสินสมุทรพวกนาบิวานานยูนิตนะครับพวกในค่ายนักมวยรัสเซียโหดๆทุกคนลงนวมปั้มให้นะครับก็ถือว่ามีคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะส่วนกุหลาบดำนะครับซ้อมที่ค่ายตัวเองนะครับก็มีคู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นทีมงานของเขาเองนะครับไฟนี้นะครับผมยังชอบไปที่กุหลาบดำนะครับลุ้นว่ามีนับมีน็อกแน่นอนนะครับแต่ก็เชียร์ทั้งคู่นะครับสู้กันให้สนุกสูสีสุดเดือดแน่นอนนะครับไฟนี้